อันว่าแนวน้ำหมา ต้องกินขี้สันตัวอีหมาเนา เศร้าเศร้าเด้อมึงอย่าจามมึงอย่าเบากูสิขายแก่แห้งอีหมากี่เหี้ยนสาบ สิไปตายทั้งไหนก็ไปเด้อเสนามาเอาหนมฮอดนะไปลวกหมาตัวนี้ตายเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้น
มัน
หน้าด้านหน้ามึน
เหลือ ใจเด้อ
ไล่หนีเลยยังมาหน้าด้านหน้ามึน
สร้างมาเหลือใจล้นคนเลย คนพูดนาย
ไล่หนีแล้วยังมาหน้าด้านของกินปุ่นกินผี
ละเมา น้ำหยดเมาน้ำไว้ เมาน้ำกายให้กว่าเมา ตอนน้ำดีกี่เหล่าที่กันก่อ
เสนามาดึงประตูละว่างลงที่ฆ่าหมาตัวนี้ไป
นางมา
หน้าด้านหน้ามึนไล่หนีแล้วยังมาห้องมาให้
โอ้ยนางไม้ ใจเจ็บขาดโน เป็นบี ลูกสาวเตียงตาล้วนแทบมุนกายทางนางเนื้อ นางมาเพียลงบานทั้งบันได พองหลัง
หน้าด้านมันไล่หนี สิ่ง
ลาเหลือ ใจเด้อ โอ้ยมาหาลูกผู้ใหญ่เขา ก็บ่รับรู้ยันคนอื่นว่าลูกมา โอ้ นกแก้วลูกหลา คำแบ่งแม่สร้างตำลงลงละเลืองในศักดิ์ศรี สร้างอ้วนดีว่าตัวเยี่ยมนาเทียมดังกาวคนเหลี่ยมขององค์ทงมาเต็มสาย ลาเตือ ตัว นี้เป็นใหญ่แม่มาหาของไรขาสร้างเป็นบาบ่ยินตอมนะ ละผู้เป็นแม่ได้หำโม ลาใจ สิขาดโน เป็น ลูกสาวตี อย่างทารุณแต่มุน นกกายเนื้อ ละการที่ไก่คำจา ดาลูกสาวในคราวนี้คำบดีบ่อยากเอาออกมาใจ ยานเว้นกำน้ำลายเม่นสร้างลูกปันได้กะเม่นไก่เลือดเนื้อ คงเสือแห่งเจ้าของ ละมีแต่ให้หำ พอได้สวงในสวงกาล ลาสจันเด โน ลูกบ่ยอมสิกุนเกือมนะ กูเสียแหงที่เพียนเลี้ยงเปียงเหนียวกินต่างศีลตอน นี่ละทานันดอน ผู้ใดได้หยดแล้วบัดเมาบ้าว่าแต่ตัว ละเสียเอ่ยน้อง จังว่าเสียศาสตร์เกินสร้างเป็นเสือโพ เสียเอ่ยเสียศาสตร์โต สร้างเป็นบาว ละโพยโพ สร้างว่าจับจองดาวเอาเปล่าเข้าหัวหมู ละลูกแม่ จังเม็นโก ตั้งแต่หน้า งามของเวียงกิ่งกา ละงามส ใส่จวีวานแจ่มใสแต่เพียงลาง ละแต่ว่าตั้งใจนานดำรอบปานมือทานสี นี่จังแม่นเจ้าบ่ดี จังแม่นเจ้าบ่กำหาตามลายปองสวรรค์ สกาลายปิดการทางนรกสิเปิดเอา ละเขา สิเอาเหล่าแหลมมา ทางเด้งนอตู จา เศร้าเหตุจังสิต่อลูกหลานเอ้ยเจ้าบ่ย่านที่บาปกรรมสินำไหล ตายไปทำลายผู้มีคุณเจ้าสิตกนรกหมกใหม่เจ้าบ่ย่านเขาเอาเหลาแหลมแท่งที่ลูกหลาน
อยากกินขี้อยากกินข้าวบ่เอาอ้าปากขึ้นอยากกินข้าวเอาอ้าปากเบิ้ง อ้าปากขึ้นอ้านี่น้ำฮ้อนบ่ เจอบ่เป็นไรเจอน้ำฮ้อนบ่น้ำฮ้อนลวกปากได้เนี่ยเอาบ่เอาอีกบ่ เอาอีกบ่น้ำฮ้อน
โอ้ย โอ้ยนี่จังแม่นเจ้าบ่ดีจังแม่นเจ้าบ่กำมาตามลายปองสวรรค์ สกาลายปิดการทางนรกเลยเปิดเอา เขาสิเอาเหล่าแหลมมาตั้งเตียงนตัวจา
เอาอีกบ่เอาค้อนบ่
ให้อยู่ดี
หน้าด้านไล่กันไหนมันย่อมไปบ่เถื่อน
เจ้าผู้บัวดอกตา เจ้าผู้เรากิมบานเจ้าผู้ลางอันงามกว่า ละสุขในโลกนั้นบ่ไงมาโฮมอยู่ที่เจ้าอย่ามีเศร้านอกเก่ามอง ละพอว่าแล้ว เลยตามหาลูกผู้น้องลูกของแม่ผู้ที่สอง น้ำตาน้องน้ำโขนบนละเมอว่าเจ็บซ้ำนะ เราสาน้ำตั้งฝ่ายกายมาเฮียลูกลาแม่ นี่จังแม่นดี โพดแต่ได้หน้ามิงสมอน ละฝ่าวเราความเดือดร้อนให้ลูกอ่อนฟังโจ ละแม่ได้ตามน้องไปผู พี่สาวของเจ้า และเขาตั้งตีตั้งขา บอกเสนา ตามไล่โอ ไหลตาลุน จนบาโลนางวงอากวงคุณทางว่าว่าของกุย และคนเป็นปุ๋ยคือยองฝ่ายเขาตีลายโอ้ยจนว่าโล คนในใหญ่เขากะโยนเสได้เหนียวเขากะตื่นจนว่าแม่สะอื่นไม่เห็นเจ้า กะว่าบุญนั่นละนา ลูกข้า